สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานไทเฟกอานุก้าเอเชีย 2022 ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของ LUF นะคะ หรือว่าบูธ Lucky Union Food นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะทาง Lucky Union Food นะคะ เรานำทั้งความสุขความอร่อยมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านถึงที่นี่แล้วนะคะ และกิจกรรมดีๆค่ะ กิจกรรมแรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมการทำอาหารนะคะ ในเมนูสุดพิเศษค่ะ ที่มีชื่อว่าทาร์ตพิซซ่าฟิชคิวบ์ชีสนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ไปชมการทำอาหารของเชฟนะคะ เราอยากให้ทุกท่านได้มาทำความรู้จักนะคะกับแบรนด์ LUF กันให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ
So welcome, ladies and gentlemen, to THAIFEX Anuga Asia 2022. And now we are here at Lucky Union Food. Today we have special activity to show you. So once again, I would like to welcome all of you, not just only the people around here, but also the people who is watching our live streaming on Facebook. Today we will have a special menu from our chef, and it's really easy to make home. But before we start with the cooking demonstration, we would like to introduce our company to all of you first.
สำหรับ Lucky Union Food นะคะ เราก็ได้เริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปี 2533 ค่ะ โดยเป็นการร่วมลงทุนกันนะคะ ระหว่างบริษัทในไทยแล้วก็เกาหลีใต้นั่นเองค่ะ โดยมีการคัดสรรเน้นนะคะ เรื่องของวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากแหล่งต่างๆทั่วโลกนะคะนำมาประกอบเป็นเมนูอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงค่ะ กลุ่มสินค้าของ Lucky Union Food มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งกลุ่มสินค้า filament Extrusion นะคะ Molded Beverage แล้วก็ Value Added ค่ะ ซึ่งเป็นอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งปูอัดนะคะปลายอ แล้วก็มีหลากหลายอีกอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ รวมถึงวันนี้นะคะ ด้านหน้านี้ที่ทุกท่านเห็น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้นำมาประกอบอาหารนะคะ นั่นก็คือฟิชคิวบ์ชีสนั่นเองค่ะ โดยเรานะคะได้บริหารงานภายใต้แบรนด์สินค้านะคะ Kani Family แล้วก็แบรนด์ Lucky นั่นเองค่ะ กับสโลแกน Enriching Moment อัดความสุขในทุกคำค่ะ
So we are like the frozen seafood manufacturers, established in 1990 as a joint venture amongst Thai and South Korean leading company. We focus on selecting the great ingredients from all around the world to manufacture various products to meet consumers' requirements, such as the filaments, extrusion, molded, breaded, value-added, including all the manufacturing of frozen food under Kani Family and Lucky Brand with the slogan Enriching Moments.
และนอกจากนี้นะคะทาง LUF ค่ะ เราก็ได้เน้นทำการตลาดไปยังกลุ่มเป้าหมายลูกค้านะคะ ทุกๆระดับเลยนะคะ ไม่ว่า จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะผู้ประกอบการหรือแม้แต่ผู้บริโภคนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราก็ได้เน้นนะคะทำการตลาดไปยังกลุ่มสินค้าโมเดิร์นเทรดนะคะห้างสรรพสินค้าชั้นนำรวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อกลุ่มร้านอาหาร food chain นะคะแล้วก็กลุ่มตัวแทนร้านค้าตลาดสดนั่นเองค่ะ ทั้งในแล้วก็นอกประเทศนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามีการนำส่งออกนะคะ รวมมากถึงสูงสุดถึง 40 ประเทศด้วยกันค่ะทั่วโลกเลยนะคะ มีทั้งสินค้าในประเทศแล้วก็นอกประเทศนะคะ แล้วก็เราบริหารงานนะคะ ภายใต้วิสัยทัศน์มุ่งสู่การเป็นบริษัทผู้นำอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูประดับโลกนั่นเองค่ะ และนี่ค่ะก็คือบริษัทลัคกี้ยูเนี่ยน
So we market all the target role in the trade area, including department store, supermarket, convenience store, restaurant, food chains, fresh market, and business partners, both local and international, in more than 40 countries all around the world. And as we say that today we're going to have a cooking demonstration. And of course, today we have two special chefs with us. So let me welcome Chef Shiwas and Chef M. And today we're gonna have the really, really mouth-watering menu with our product. Today is the pizza tart with the fish cube cheese, right? So yeah, I cannot wait for that. So yes, let's welcome our chef now, and we're gonna get started without further ado. Please welcome our chef.
ขอเสียงปรบมือให้กับเชฟเอ็มและเชฟชีวะด้วยค่ะ
Yeah.
สวัสดีค่ะเชฟวันนี้เมนูแรกของวันเป็นเมนูอะไรคะ เป็นทาร์ตพิซซ่าฟิชคิวบ์ชีสนะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี้ เดี๋ยวขออนุญาตให้เชฟแนะนำว่าในเมนูนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง หลักก็จะเป็น หลักเป็นฟิชคิวบ์ชีสอันนี้นะคะ ต่อด้วย แป้งทาร์ตสำเร็จรูปนะคะ พริกหวานสีสันน่าทานมาก สับปะรดนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นหัวหอมใหญ่นะคะ ซอสพิซซ่า และอันนี้ ชีสนะคะ แล้วตัวสุดท้ายนี่คืออะไรคะ ออริกาโน่นะคะ ช่วยเพิ่มกลิ่น โอเค เห็นแล้วอยากทานมากเลย เชฟพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมของเชฟ
บอกเลยนะคะว่าวันนี้เมนูที่เรารังสรรค์มาให้ผู้ชมทุกท่านชมนะคะ เป็นเมนูที่ทำที่บ้านได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็สามารถหาได้ใกล้ๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผักที่เราใส่วันนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วในส่วนของผักเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นผักอื่นๆได้ไหมคะเชฟ
ก็ อันนี้รสชาติพิซซ่านะครับรสชาติเป็นของมันจะมี หอมใหญ่ มีพริก
อืม
แล้วเราทำรสชาติอื่นอย่างเช่นถ้าทำเป็น พริกแกงมัสมั่นเนี่ยก็จะเป็น
อ๋อก็คือเราสามารถเลือกส่วนผสมได้ตามชอบกับหน้าพิซซ่าที่เราทำใช่ไหมคะเชฟอ๋อสำหรับวันนี้ก็คือจะใส่ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ
ใช่
Kani Family ลงไปด้วยนะคะตัวนี้คืออะไรคะเชฟ
อันนี้จะเป็นซอส ตัว อันนี้ซอส มีส่วน
เป็นไส้กรอกนะคะโอ้โฮน้องแยมนี่เป็นเคล็ดลับของเราเลยนะคะสำหรับเมนูนี้
อันนี้สามารถ แกะออกมานะคะ แล้วก็ละลายแล้วก็ทานได้เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีทีมงานบอกว่าถ้ายิ่งเราลงเร็วนะคะ หรือว่าทำให้ร้อนขึ้นเนี่ย ตัวชีสจะนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สำหรับใครที่รับชมผ่านช่องทางไลฟ์สดอยู่นะคะ หรือว่าเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณงานไทเทคอานิก้าเอเชีย 2022 นะคะ แล้วก็เดินมาที่บูธของ LUF นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าชมภายในงานแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนตอนนี้เรามีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ที่ Big C นะคะทุกสาขาเลยค่ะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยประกอบอาหารได้ง่ายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็ได้กลิ่นชีสกันเลยทีเดียวชีสที่เราใช้นะคะเป็นเชสตาชีสซึ่งไม่ต้องเติมจริงๆไม่ต้องเติมชีสเพิ่มก็ได้นะคะในส่วนของ product ของเรากับ ฟิชคิวบ์ชีสนะคะก็มีเชสตาชีสอยู่แล้วเนาะในส่วนของ
ร้อยเลย
ตัว product ผลิตภัณฑ์เราอะนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะคะตอนนี้เชฟกำลังคลุกทุกอย่างค่ะผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วน้องแยมหอมมากเลย
น่าทาน
น่าทานนะคะอดใจไม่ไหวแล้วจริงๆ
อยู่ตรงนี้ไม่กลิ่นหอม
ดูดีมากๆหน้าตาดูดีมาก อ๋อตอนนี้
อยู่ตรงนี้กลิ่นหอมมาก
เชฟก็ใส่ชีสเข้าไปข้างบนนะคะโอ้โหน่าทานมากๆเลย
ใส่พวกแบบต่าง
คือเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็คลุกกับซอสมะเขือเทศใช่ไหมคะเชฟ
จะเป็นซอสพิซซ่า
จะเป็นซอสพิซซ่าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นซอสพิซซ่าหรือ
อ๋อโอเคเลยวันนี้ก็คือง่ายมากๆเลยแค่ใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วก็ใส่ซอสพิซซ่าลงไปจากนั้นก็คลุกๆให้เข้ากันแล้วก็ใส่ลงบนทาร์ตนะคะแล้วก็ top ด้วยชีสอีกทีหนึ่ง หลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อคะเชฟหลังจากการที่เราใส่ลงไป
ด้วยหม้ออบลม ไป 5 นาที
อ๋อแม่
ใช้เวลานานไหมคะเชฟ
ใช้5 นาที
5 นาทีในความร้อนเท่าไหร่ 200 องศานะคะ ถ้าใครที่ดูอยู่แล้วก็ชื่นชอบเมนูแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอากลับไปประกอบอาหารที่บ้านได้เลยค่ะ
อืมหน้าตาน่าทานมากๆเลย
ทำง่ายมาก
นะคะ โอ้โฮอย่างงี้สมมุติว่าผู้ชมทางบ้านน่ะค่ะเชฟไม่มีเตาอย่างงี้สามารถใช้ไมโครเวฟแทนได้ไหมคะ
สามารถใช้ไมโครเวฟแล้วเราตัว ฟอยล์ด้านล่าง
ค่ะ
แป๊บนึงก็ได้เลย
อ๋อก็คือสามารถใช้ไมโครเวฟได้เหมือนกันแต่ถ้าจะแนะนำก็คือจะต้องเป็น
ไม่เราซื้อก่อน
ได้นะคะหรือว่าเป็นเตาอบก็ได้ใช่ไหมคะ
มันใช้ความร้อนที่ ความร้อน
อ๋อค่ะก็คือขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยในการทำอาหารครั้งนี้ เชฟมีเคล็ดลับพิเศษอะไรไหมคะสำหรับเมนูนี้
ก็สำหรับตัวนี้ตัวซอสนะฮะเวลาเราใส่ก็อย่าให้มัน แฉะมากเพราะมันตัวทาร์ตเราก็จะใส่
อ๋อค่ะก็ใส่พอดีพอดีนะคะ
พอดี ถ้าจืดก็ปรุงรสเพิ่มได้
ปรุงรสถ้าเราปรุงเนี่ยเราปรุงด้วยอะไรคะเชฟ
ก็ ด้วยเกลือพริกไทย
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่ แล้วก็
ค่ะ ก็คือนำสับปะรดมาตัดรสนะคะน้องแยมฝั่งนั้นเป็นยังไงบ้างเอ่ย
หอมมากเลยค่ะ
หอมมากเลยฝั่งนี้ก็หอมอบอวนมากๆเลยนะคะ
หอมตลบอบอวนค่ะเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็รวมถึงที่เดินผ่านไปผ่านมาในงานนี้
ค่ะ
ก็เจอกับอาหารหลากหลายเมนูถ้าเดินผ่านมาบูธนี้เอ๊ะบูธนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่นี่แหละค่ะตัวนี้เลยค่ะสามารถประกอบอาหารที่บ้านได้ง่ายมาก
ใช่แล้วนะคะ
เป็นแพ็กเกจนะคะก็จะเป็นเนื้อขาวแบบนี้นะคะไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะเป็นเนื้อปลานะคะทำจากเนื้อปลาเลย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็หอมด้วย
รสชาติอร่อย
หอมจากชีสด้วยนะคะแล้วก็เป็นเชดดาร์ชีสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะตอนนี้เรากำลังรอพิซซ่าใช่ไหมคะเชฟครบกี่นาทีนะคะ 5 นาที 5 นาทีเหรออ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ สำหรับ พิซซ่าของเราพิซซ่าของเราเดี๋ยวจะได้ชิมกันทั่วถึงแน่นอนสำหรับลูกค้าที่อยู่แถวบริเวณนี้นะคะแต่อย่างนี้เลยถ้าเกิดว่าลูกค้าที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ค่ะอยากจะมาเจอกับเราได้นะคะกับ Kani Family หรือว่าบูธ Lucky Union Food ของเราค่ะเราก็อยู่กันที่นี่นะคะ Impact Arena ค่ะที่เสา 37 เลย Challenger 3 นะคะสามารถมาเจอกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 นี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆมาเลยและในส่วนของวันสุดท้ายก็จะมีการเปิดขายของสินค้าด้วยนะคะตามที่ประกาศไปนะคะ
และสำหรับท่านใดนะคะที่รับชมผ่านช่องทางไลฟ์สดอยู่นะคะแล้วก็อยากจะซื้อสินค้าเรามีช่องทางสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ด้วยนะคะสามารถทักข้อความเพจไปก็ได้แล้วก็ขอ
ค่ะ
QR code นะคะตัวที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะคะมีมากมายเกือบ100รายการเลย
ใช่แล้ว
เยอะมากๆนะคะซื้อสินค้าครบ400 บาทขึ้นไปในกรุงเทพและปริมณฑลส่งสินค้าฟรีถึงหน้าบ้านให้ด้วยค่ะ
แล้วถ้าอยู่ต่างจังหวัดล่ะคะน้องแยม
อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็ซื้อสินค้าครบ600 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเช่นกันค่ะ
โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะคะวันนี้ก็สามารถสั่งได้เลยความอร่อยส่งตรงถึงบ้านแน่นอน
ง่ายมาก โทรศัพท์มือถือกดสแกน QR code 5 นาทีกดสั่งซื้อแป๊บเดียวสินค้าส่ง
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอพิซซ่ากันอยู่นะคะ สมมติว่าเราใช้ไมโครเวฟ อยากจะทราบว่าเราจะต้องใช้เวลาในการอบนานกว่าเดิมไหมคะ อ๋อค่ะ อ๋อ เพราะว่าในส่วนของอุณหภูมิเนี่ยจะต่ำกว่าเครื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องใช้เวลาแค่นานกว่า
เวลานานกว่านี้หน่อยก็ลองอบแล้วก็ออกมาดูก่อน
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เราเหลืออีกกี่นาทีคะเนี่ยดิฉันแบบอดใจไม่ไหวแล้วนะคะ กับพิซซ่าทาร์ตอยากจะเห็นรูปร่างหน้าตามากๆเลยนะคะ ว่าน่าอร่อยขนาดไหนนะคะ ก่อนอบก็คือน่าอร่อยแล้ว แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ <laughs> ว่าออกมาเนี่ยรับรองว่าชีสเยิ้มแน่นอน เพราะเราใช้อุณหภูมิ่สูงมากนะคะ
ใช และไม่ได้ทำได้แต่เมนูนี้เมนูเดียวนะคะ
อืม
สามารถเอาไปประกอบเมนูอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หรือจะทานเล่นก็ได้
ถูกต้องแค่ทานเล่นก็อร่อยนะคะ วันนี้แค่นำไปอบก็อร่อยแล้ว
ใช่ค่ะ
จริงๆทานเลยก็อร่อยแต่ยิ่งเอาไปอบก็ยิ่งอร่อย ใช่เลยนะคะที่สำคัญทำจากปลาด้วย
อดใจรอกันอีกสักนิดนะคะ ด้านหน้านี้ <laughs> เยอะมากๆนะคะ ทุกท่านที่มารอชมเราอยู่แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
<laughs>
ทั้ง 3,860 คนด้วยนะคะ ที่รับชมผ่านทางบ้าน เอาไม่ใช่
คนที่180,000นะคะ ก็
<laughs> เยอะมากๆนะคะ
ดูไลฟ์กันเยอะแยะมากเลยนะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ค่อยๆดูเดี๋ยวอินเทอร์เน็ตจะช้านิดนึงนะคะ
เดี๋ยวจะขายไม่ทันแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แต่ยังไงวันนี้เรายังมี product อีกเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่อยากจะแนะนำก็ตัวนี้แหละค่ะที่เราใช้ในวันนี้นะคะ กับ ฟิชคิวบ์ชีส นั่นเองนะคะรับรองรสชาตินี่ดีมากๆอ้าวได้ยินเสียงน้องแยม
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้โห
มาแล้
น่าทานมาก
ว โอ้โห
อือหือ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ กำลังร้อนๆเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหน่าอร่อยมากๆเลย
ตอนนี้ทางด้านหน้ารัวชัตเตอร์แล้ว
กิน <laughs> นะคะ เดี๋ยวได้ชิมกันแน่นอนเลยค่ะ มาแล้วนะคะ เชฟคีบออกมาแล้ว มาแล้วนะคะ กับพิซซ่าของเรานะคะทาร์ตพิซซ่า โอ้โห
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
หอมมากๆเลย
พี่นิกกี้
หอมมาถึงตรงนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าจับเวลานะคะ เราใช้เวลาน่าจะประมาณแค่10นาทีเอง ในการทำเมนูนี้นะคะ
อันนี้เชฟกำลังโรยออริกาโน่นะคะหอม โอ้โห มาแล้วค่ะพิซซ่านะคะ
หน้าตาน่าทานมาก
โหว้าวมากเลยนะคะ ในส่วนของพิซซ่าทาร์ตเรา มาแล้วนะคะ โอ้โห นี่แหละค่ะ เมนูพิเศษของเราในวันนี้ ทั้งหมดเพียงเท่านี้ เพราะว่าในช่วงประมาณ4 โมงเย็นเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกสักหนึ่งเมนู
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นเมนูอะไรขอไว้ก่อน แต่ว่าสำหรับ
ถูกต้องค่ะ
ใครที่อยากจะติดตามนะคะ แล้วก็เมนูดีๆแบบนี้อย่าลืมมาเจอกันได้นะคะ ช่วง4 โมงเย็นที่นี่เลย
ค่ะ
ที่ เสา 37 นะคะ ที่ Impact Arena แห่งนี้นะคะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะกิจกรรมภายในงานยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเรายังมีการพูดคุยธุรกิจต่างๆนะคะสำหรับร้านค้าผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่อยากจะปรึกษานะคะอยากจะหาวัตถุดิบอร่อยๆนะคะไปประกอบอาหารในร้านค้าของคุณหรือรีสอร์ทของคุณนะคะก็เข้ามารับชมแล้วก็มาเยี่ยมชมภายในงานนี้ได้ค่ะบูธ
ใช่แล้วล่ะค่ะบูธนี่เลยค่ะ Lucky Union Food นะคะ ที่เสา 37 นะคะ รีบๆมาเจอกันได้เลย เพราะเราจะอยู่กันที่นี่จนถึงวันที่ 28 เท่านั้นเอง แล้วก็จะจากลากันไปแล้วนะคะ อยากจะให้มาลองชิมมาลิ้มรสนะคะ
ค่ะ
ว่า product ของเราเนี่ยดีงามยังไง
ใช่ค่ะโอเค